นกบินออกจากรังแล้วนะคะ เกือบหกโมงเช้าแล้ว นี่ค่อยๆตื่นทยอยทยอยกันบินออกจากรังแล้ว ถ่ายจาก หลังกุดแม่ชีค่ะ ถ่ายไปที่กอไผ่ ตรงข้าม ฝั่งบ่อปลา นี่แน่ ตื่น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  ตื่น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  ทำมาหากินได้แล้ว ทำมาหากินได้แล้ว ยังไม่อยากตื่น